มันมีนิทาน มีคนเลี้ยงแกะผู้หนึ่ง เมื่อต้อนฝูงแกะจำนวนหลวงหลายไปฮอดทุ่งหญ้าอันกว้างใหญ่ไพศาล ก็ปล่อยให้แกะเหล่านั้นกินหญ้าตามสบาย แกะแตกฝูงกระจายออกไปไกลปานไหน มีภยันตรายอีหยังแก่แกะเหล่านั้นหรือบ่ คนเลี้ยงแกะก็บ่ได้สนใจจังใด นั่งหลับตาคือเก่าจังซั่นซุมื้อซุมื้อนั่นล่ะ เพราะเหตุนั้น หมาป่าก็เลยมาจับเอาแกะไปมื้อละโตซุมื้อ มันเลือกจับแต่โตที่กินหญ้าเพลินไปจนห่างไกลจากฝูงของมัน และคนเลี้ยงแกะนั่นก็บ่มีทางที่สิฮู้ได้ เพราะนั่งหลับอยู่ตลอดเวลา และแกะที่ถูกหมาป่าจับเอาไปนั่น ถึงแม้สิหลายโตนำกัน มันก็บ่ได้เฮ็ดให้คนเลี้ยงแกะรู้สึกผิดตาไป เพราะแกะที่นำมาเลี้ยงนั้น มันมีจำนวนหลวงหลายเหลือประมาณ ญาติโยม นิทานเรื่องนี้จบลงจุดปุด สั้นๆ ห้วนๆ จังซี่ มันสอนให้เฮาฮู้ว่าอีหยัง นิทานเนี่ยมันดี ญาติโยม นิทานเนี่ยมันดี สอนให้เฮาฮู้ว่าคนเลี้ยงแกะที่ขาดความระมัดระวังนั้น ก็ย่อมมีการเลี้ยงอาหารเทื่อแล้วเทื่อเล่าสำหรับหมาป่า นี่ล่ะ จึงว่าในชีวิตของเฮาคือกันในครอบครัว อีหยังก็ตามแต่ญาติโยม บางเทื่อแต่แม่นเฮาบ่หัวซา ปล่อยปละละเลยจังซั่นมันก็เสียหายได้คือกันแม่นบ่ เดี๋ยวก็สิถืกหมาป่ามาคาบเอาไปกินแม่นบ่ล่ะญาติโยม ก็ถืกความบ่ดีบ่งามมาคาบเอาไปกินจังซั่นล่ะ จึงว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็อยู่ที่ความระมัดระวัง ความบ่ประมาทนี่แหละสำคัญที่สุดก็คือความบ่ประมาท ความบ่ขาดสตินี่แหละเนาะญาติโยม เอาเป็นกำลังใจให้แก่กันและกัน เว้าง่ายๆ ก็คือว่าอย่าประมาทนั่นล่ะ ให้มีสติ บ่ว่าเฮาสิอยู่หม่องใดก็ให้เฮามีสติ ดำรงชีวิตอยู่ด้วยความมีสติ อย่าขาดสติเด้อ แม้แต่ในช่วงเทศกาลสงกรานต์คือกัน ไปไสมาไสก็ให้มีสติ เบิ่งแยงดูแล ขับรถขับลาก็ให้มีสติคือกันนั่นล่ะเนาะ ใช้รถใช้ถนนทุกคนอย่าประมาท ง่วงไม่ขับ เพลียไม่ขับ เมาไม่ขับ เปิ้นรณรงค์ และก็ที่สำคัญกฎหมายเปิ้น คาดเข็มขัดนิรภัย ญาติโยมเนาะ คาดเข็มขัดนิรภัย เปิ้นว่าจังซั่นเด้ สวมหมวกนิรภัยเนี่ย เปิ้นว่าจังซั่น และก็ที่สำคัญอีกก็คือว่าเมาเนี่ยล่ะสำคัญ อุบัติเหตุมันเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นให้สัญจรปลอดภัย ให้มีความสุขกับบรรยากาศของเทศกาลปีใหม่แบบไทยๆ เฮาเนาะ